หากินมันๆครับพวกเรา ชูมือชูไม้หน่อยครับ เยอะ <laughs> ดูดิผมได้มีช่อนไหม
นี่มีเหรอเนี่ยคุณ
มีเชื่อดิ
ไปแล้วมั้ง
มีเชื่อนั่นน่ะกระทุ้งแหน่ะบานแล้วนะกระทุ้งแหบานแล้วน่ะ
เนี่ยยังไม่เอาเผาเลย
ยัง
อุ้ยเต็มเลย
อะไรเต็ม
ปลาตะเพียน
จะบอกก็ไม่เชื่อ
ตัวพัดนั่นน่ะ
มันกระโดดใหญ่เลยมิก
เต็มเลย
เห็นเต็มเลย เต็มเลยวะรับตาแม่สีนอน
อุ้ย
อะไรอะ
จับเป็นปลาทั้งนั้นเลย
ก็ใช่ไง ไอ้หมอป๋องใส่ดิป๋องมาล้อ
โอ้น้ำแม่ง สวัสดีครับ
ครับผมมีหวานเจี๊ยบนะครับ
ผมมาเจี๊ยบนะครับ
วันนี้ทำอะไรกันดีเด็ก
นี่มาจับปลาช่อครับผม
ๆยิงดิ เยอะเปล่า โอ้โห มาแล้วช่อนหนึ่งตัวนะครับโอ้ย
โคตรเยอะ
นี่นะครับผม หากินหมันๆนะพวกเรา วันนี้ออเดอร์คืออะไรครับ
ผม
ทางบ้านสั่งอะไร
ปลา ทางบ้านสั่ง ปลาทำปลาครับ
ปลาร้าเนาะ
แต่อยู่ในแหเยอะแล้ว
ก็บอกไปเอามอเตอร์ไซค์มาไอ้วิ่งไปเอานี่มา
ดูปลาหมอดิ
อุ้ยล่วงนั่น
3 ตัวอยู่เนี่ยมันไปไหนแล้ว
ไปยาวยาวยาว
ไปไหน
นั่นนั่นเออโอ้เข้ายังไงวะเนี่ย
มานี่เลยมานี่
ไป
ครับเดี๋ยวมอสแว้นไม่เอา
เดี๋ยวพี่มอสไม่เอาสวิงมาสวิงอยู่หลังบ้านอ่ะ เอ้ยสวิงเขียวหน้าบ้านก็ได้ หน้าบ้านน้ำเงินอ่ะ ไปครับเดี๋ยวพี่มอสไปเอานะครับ น้ำมันแห้งครับเดี๋ยวเราวิ่งไปตามแป่งกันเนาะ เนี่ยตามที่เป็นนี่พ่อพักอย่างแหละ ไปครับ เฮ้ยเอากระติกน้ำเหลืองล้างแล้วใส่น้ำเปล่ามาด้วย
แหยงเอาขยงขยง
กันแล้วขยง โอ้ย มาหนึ่งชุดเก็บกันนะครับ ตุ๊กขยงน้อยนะครับ ในตลาดนี่โลหลายตังค์นะขยงเนี่ย เดี๋ยวก็ดีเราไปทงปลากันนะครับ
นี่กินเกาะแล้ว
ไหนอะ
นี่หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
มีปิง กลัวทำไมอ่ะอย่าขึ้นทีเดียว
เดี๋ยวนะ
แยงเหรอแยง
ก็มีแหมอยู่ข้างล่างเนี่ย ปิงตัวไม่ใหญ่ครับ
ปิงตัวไม่ใหญ่ครับ พอประมาณครับ ไปดึงกระสอบเขาออกนะกระสอบเขากั้นน้ำเอาไว้ มีตัวไหม
อ๋อแหครอบเลยครับ
แหครอบก่อนนะครับแล้วก็ให้มันเข้าปิ้งให้มันเข้าเผา
ใช่ครับ มันเยอะไหน
ปิ้งเยอะ
ปิง
อร่อยดี
แม่กี่ตัวเริ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวอีกอันนู้นอีกอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
ครับ
ปล่อยหมดเลยแล้วรวบไป สแปงสแปงให้มันวิ่งเข้าเผากัน
รอก่อนนะครับ
ต้องรอให้มันพันก่อนนะ เอานี้ด้วยเอาหน้าตะปบเข้าไปดิ ที่มันอยู่บนหินน่ะตะปบเข้าไปข้างใน นั่นแหละ นั่นแหละโอ้โหเห็นไหม
มืดเลย
มืดเลยครับมืดป้ามัวดินเลยครับ
แหมปิงทะลึ่งเกาะผมมากเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยจะเป็นไรหรอก
ผมแหยงนะคุณผู้ชม
แยงไหม
ไม่ได้กลัวมันขยักขยง
หน้าตายังไงครับแยงทำแยงทำหน้าตายังแยงไง โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มีตัวใหญ่รวมไหมรวมไหม มีปลานิลด้วยนี่
บอกให้เหยียบ
เหยียบปลานิล โอ้โห
ขยงนะ
ครับ โอ้โหเต็ม
มีแค่ในท่อเล็กนะเนี่ย
โอ้โหนี่แค่นี้ท่อเล็กนะเนี่ย นู่นดีกว่า
ครับ
พาดต้นไม้ ไปครับเดี๋ยวไปต้นไม้ต้นนู้นครับ เดี๋ยวนั้นหนึ่งเก็บปลาก่อนครับปลากระโดดน้องแดงอุ้ยมีปลากระบอกด้วย ปลากระบอกนะครับนี่หมอช้างเหยียบนะครับหมอตะกับ นี่ครับ ไปพาดไปเลยนี่อันนี้ดินี่เชือกพาดเอาเชือกโยนก่อนสิ เชือกโยนไปก่อน นู่นเลยก็ได้เชือกถึงเปล่า ถึงเปล่า ว้ายเอาจะเชือกสิครับ
รู้จักกันนี้ปะที่เราจับหมา
แพ้ว่ะนั่นแหละ ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
มา
ไม่ลงลงดินั่นน่ะโดดลงแล้วมือหยิบเอาถึงนี่
ครับ
สาวดีๆเดี๋ยววังขาด สาวไป เอามา โอเค อะไรปิงเหรอ
ครับ
<laughs> ปิงเหรอเอาผูกไว้ เอาป๋องไปใส่เลยครับ แม่บรรยากาศบ้านนาแล้วนะครับ สุดยอดนะครับธรรมชาติ ลมหนาวอุ่นๆนะครับเฮ้ยหนาวยังไงหนาวอุ่นๆวะ ฮะ ลมพอตึงนะครับไม่ถึงกับเย็นมาก
ปลามันแลนหนี ครับ
ไปครับเดี๋ยว
ปลานะครับ
เซมิกจะปลดปลานะครับ
เยอะแยะหมดครับ ดูครับ
นี่ครับปลาหางแดงครับหางแดงครับ
หางแดงก็มีครับ หางแดงนะครับหางแดงท้องนานะครับ
จัดไปจัดไปครับ
อะไร
บนล่วงแล้วโอเคล่วงแล้ว
เสียงร้องมาได้แล้ว
คมไม่ใช่คมนะเขาเรียกอะไร
ขอบครับ
ครอบทีเดียวรู้เรื่องครับ เฮ้ย หมองนี่มีปลาช่อนไหมเนี่ย เนี่ย ฮะเดี๋ยวเนี่ยไอ้เปงนี่น่าจะมีนะครับเดี๋ยวให้พี่มิควิทนะครับ
แน่นอนครับปิง บางอาจมาเกาะผม
สุดยอดครับดูในธรรมชาติ นี่คือหลังวัดด่านเงินนะครับ นี่ยังเป็นท้องนาอยู่นะครับ ถนนลูกรังอยู่นะครับความเจริญอยู่ไหนครับ เดี๋ยวรถไฟฟ้าจะตัดผ่านนะครับผมสายสีอะไรมุ้ย
ครับ
สายสีอะไรดีรถไฟฟ้าตัดสายสีอะไร สีแดง ไปครับผม
ครับเยอะมาก
เก็บปลาเก็บปลาครับเก็บปลา
เยอะมากเยอะมาก
เก็บปลาเก็บปลาปลาสร้อยครับ
นี่ครับปลาหมอตัวกำลังหยกนะครับ
ปลาหมอเดี๋ยวเอาไปทำ EP หน้าหยกนะครับ
อุ้ย
โอ้ยอะไรอะ
แรงทิ่มแล้ว
อย่างที่มือสมหน้ามัน
เอาละครับ
<laughs> สมหน้ามัน กระดีร่วงแล้วกระดีกระเดินเนี่ยดูนี่เก็บให้หมดดีกระเดินก็ดีอะ
หมอนะครับ
ทำปลาเค็มได้
จะดีนี่กำลังทงปลาเลยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวไปทงปลานะครับ EP ต่อไป
ดีครับมีหลาย EP แน่นอน
เราไปทงปลานะครับ
มีชมลุ้นอีกเยอะแยะ ดูครับปิงเกาะแดงนะครับ ปิงเกาะเป็นรอยแดงเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับ
ปิงเกาะปิงเกาะครับโอเค
เนี่ยผมไม่จับกินนะเมื่อกี้เนี่ย
ย่างนะเสียบไม้ย่างตูดเลยอ่ะ
ผมวิ่งมาบ่ายด้วย กินหมดแหละปิงเปิงหรือเปล่า ถ้าไม่วิ่งก่อนนะ
มายังครับพี่มอส เพียบเลยครับพี่มิกก็แกะไว้ นะครับ นี่ เคลียร์ออก
บอกเลย
นะ
วัดด่านไม่ผิดหวังครับ
ไม่หวานไม่ผิดหวังนะครับ โห นี่ก็ โอ้หลายตัวเลยครับหลายสิบตัวนะครับน่าจะมีประมาณเป็นร้อยอ่ะรอบนี้เนาะ
ครับ
เนี่ยดูยังติดต้องแตงต้องแตงอยู่เลยเนี่ย ติดต้องแตงต้องแตงอยู่เคลียร์เลยเนี่ยเคลียร์นี่ด้วย
เยอะมากครับปลากระเดิดครับปลากระเดิดปลากระเดิดเยอะมากครับ
ปลากระเดิดปลากระเดิด
กระเดิดกับจี
เอา ไปจีเนาะจีกระเดิดอะ
จีกระเดิด
หรือจีหอย
จีกระเดิดเดิดกระแด
จีกระเดิด ครับ โอ้ ไปนานจังวะ
คุกฝุ่นไปแล้วมั้งครับ
คุกฝุ่นไปแล้ว อ่ะเขตกินเงี้ยงั้นปล่อยไปไม่มีแล้ว
เหลืออีกตัวครับ
เอาตัวเงี้ยปล่อยไป อันนี้มาส่งมา
อยู่ตรงนั้น
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
นั่น
ไม่ให้มันติดอะไรเงี้ย เอาซ่าออกได้เนี่ยซ่าไว้มงไม้ออกด้วย รอบหน้าจะได้หวานได้ นะครับวันนี้เรา
หิมเยอะไปในคลองปูนอีกนะครับ
<laughs> หากินมันหมานด้วย
หากินมันหมาครับ
ตามลงตามหลอด
บ้านเฮากับซัมนี่ละ ปลาเก็บปลาครับ
ลาแปง นี่เขาเรียกอะไรลาแปลงยาวนะพวกเราเนี่ย เก็บปลาไปครับ
บ้านเฮามือสำคัญเฮานี่ละ ครับ
อะไรนะเขาเรียกนะ หนุ่มบึงการเหรอ
ครับ
เขาเหยียบแบนปุ๊บไปแบนหมดข้างหลัง
ตอนนี้เป็นหนุ่มชาเชิงเทราอยู่ครับ เอาหมอไปไหนวะ จะหนีเหรอ จะมีคอนเทนต์หยกปลาแล้วก็ปักเบ็ดนะ
จัดไป อย่าให้เสีย
ปลากระเดิดตัวกำลังดี
ปลากระเดิดปลากระเดิด
มาแล้วครับมาแล้วเสียงรถแปลกๆน่าจะใช่
คุณตลบมาแล้วมั้ง
ลมแล้วลมโคมตรงนี้ไม่เอานะมอส
มันมาแล้วครับมันเอาสวิงครอบหัวมาแล้ว ดูมัน เฮ้ยมึงไปพากผู้เยาว์ใครเข้ามาวะเนี่ย <laughs> วิ่งครอบหัวแล้วนะครับ เอาไป โอ้ก็ไม่ซ่อมก่อนเลย น้ำแข็งนี้เปล่า
นี่ผมแบบ
เออ
กินด้วย แล้วกินไหม
อะกินอะไร โอ้ย มาหน้ามอสหวานเจี๊ยบ เห็นไหมหลักมาถามไปเรื่อย
ไหน ไหนอะปิงอะมาที่ล่ะ ออกมาที่ล่ะ
มึงอยู่ไหนมึงเจอ
ปิงเข็ม
ก็ดีเยอะเว้ยเนาะ ก็ดีนะทำ
ทอดกรอบ
นะ
เฮ้ยปากกาเยอะ ปากกาดำเยอะโดดเลย
ลูกปลากาดำ หายากนะธรรมชาติเนี่ยแม่ง บอกเนื้อว่าเนื้อ
โอ้โหอยู่เต็มเลย
เข้าไหม
แหมซุปนี่หว่า
เมื่อกี้เจอพวกด้วย
เจอพวกเนี้ย
เพิ่งจะกลับมาจากเรือตำรวจ
มันจะมาจับมึงโดยเฉพาะเหรอ
บอกว่า มึงเรียนตำรวจมามึงไม่เป็นตำรวจมึงจะจับกูนะ
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
มึงเรียนตำรวจมามึงไม่เป็นตำรวจมึงจะจับกูนะ
กับมึงว่าอะไร
นะ
ว่าอะไร
ผู้ยาวเปล่าภาพผู้ยาว
บอกยัง เอาคุยเรา
ไปเทก่อน
ครับเทกัน
ทำอะไร
นะตกกุ้งฝอย กระดำสองตัวเลย
เดี๋ยวไปเลี้ยง
รอดจ้ะ
ไม่รู้ใส่อ่างหลังบ้านไว้ไง
ถ้าไปตอนนั้นรอด
แต่ตอนอื่นนะ
ตาย
หอยเลยเนี่ยหอยขมหรือหอยเลย
ไปจุ๊บ
หอยจุ๊บเหรอ
ไม่มีคนให้จุ๊บเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จบเลย
ชอบล้วงรูครับชอบล้วงรู
ไอ้อะไรจะเป็นรูๆนี่ก็ชอบนะ
ชอบจริงๆครับ หมดยัง
หน่อยครับเหลืออีกหน่อย
เอามือเข้าไปล้วงอันนี้ยังหยิงหน่อยยิงเปล่า ล้วงกับพื้นนะดูอะงมดู
วิ่งเกมประเกาะ
นี่อยากลงนะตอนนั้น
โอ้ยกลัวอะไร
หมดของแท้ว่ะ
หมดของแท้ ไม่มีให้จับแล้ว
เนี่ยดูเนี่ย ลอยปลาตะเพียนมาวิ่งนั่น
จริง
หอย
นี่ลอยปลาเนี่ย
เนี่ยรอยหอยเดินเนี่ย
หมดว่ะหมดได้ไง
หมดก็หมดสิป้าเนี่ยมาเป็นอย่างงี้ดิ เผื่อมีไอช่อน รวมไว้ก่อน
เช็คมองกัน
เช็คมองกัน เยี่ยม
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้ตามไปได้ตามไป
เฮ้ยมีรู
มีรูมีรูคนชอบรู
เฮ้ยช่อนใหญ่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 
เชื่อไหม
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ อ้อ ขวดอยู่ครับ
อ่ะไปย้ายมองย้ายมอง <laughs> นั่นน่ะเอาไปแล้วกิ่งไม้
ไอ้หวานตัวเองนะจ๊ะ
เนี่ยเอาไปเองจ้ะไอ้มิกเนี่ยก็ดีก็ดีก็ดีมันก็ดี ก็ดีก็ดี
หมอไปหมดแล้วมั้ง3 ตัว
นั่นน่ะ
แต่ว่ามันต้นใหญ่
ไม่ดิ้นเลยอ่ะไม่กระแทกเลยอ่ะ มีไหม ล้างเลย มีแต่กระดี
แต่กะหรี่อะ
เฮ้ยโอ้ยหลุดเว้ยหลุดไปไอ้หลาดไอ้หลาดไอ้หลาด
เฮ้ยนะดูกุ้งดิ
เออตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่
ทำไงได้อะ <laughs> ล้าง
ตอนยิงไฟกัน
ไปแกะข้างบน แกะตรงหญ้า
นี่เทียบเลย
อะไรเพียบ
ไม่ใช่กุ้ง เดี๋ยว
ซิว ไหนมิกไปเก็บมาตัวหนึ่งเสียดาย คนละช้อนได้ กูมันมีไอช่อนอยู่นะแต่กี้นะเห็นมันอยู่มีตัวจริงๆ
ไม่ผมว่ามันไม่เหม็น
มีจริงโอ้โห
แถวนี้แบบ
ว่าน้าเคยมีหลอกอันนี้
เฮ้ยมีรูอ่ะ
สายตาเขายิ่งกว่าเหยี่ยว
อยู่
รูปู
เอาแกะแกะ
เอาเชือกรอดแล้ว
เออ
มึนยี่ผาย
มึนที่หาย เดี๋ยวแหขาดหมด โหขนาดนั้นเลยเหรอ เกินไป เกินไปนายเอาดึงอีก ดึงอีกเอาพอ
ตอนนี้พี่มอสเราจะหวานแล้วนะครับ รอดูครับนู่น ก็ เป็นทางน้ำไหลนะครับปลาช่อนปลาหมอมีหมดนะครับตรงนี้
ลองดูครับลองดูครับ
ครับลองดู
มันจะถึงไหมเนี่ย
เราหวานไปเลย
เอาไป
ยืนตรงนั้นมันจะไม่ถึงเอาหน้าจะติดกิ่งไม้ก่อน
เอาไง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  เอาไงครับ
ขึ้นไหนมา
ลุยครับ เทคสองครับเทคสอง
เอาเลยครับเทคสอง สองสาม
บอกแล้วได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละดูท่าแล้ว ไม่ถึงหรอก เปิดแหเปล่าๆฮะ ว่าแล้วลงไปแกะเลย สุดท้ายก็ต้องแกะครับไม่ได้แดกอะไรเลยครับ หวานยังไง
ปลาวิ่ง
เก็บแผลเก็บดิเกไปล้างแห โอ้ยนู่นนะครับไอ้ตูดขมิบนะครับ ทำอะไรอยู่ครับมันอะ
เจ๊หิวข้าว ครับมาเจี๊ยบ
โอ้ยตายตาย
โอ้ยตกน้ำ
ไม่ต่างกันเลย
เย็นเลย
งงไว้เลยนะล้างตัวเลยหัวเหอะมีแต่แหมีแต่แหนน่ะ
ขาปิดเลยเมื่อกี้
เนี่ยมีแต่แหนดูเนี่ยเอาแหนมาปล่อยเขา สะบัดด้วย